ให้มิจิมินิกมาเล่นอะไรที่สำหรับเด็กๆบ้างนะครับ หลังจากเล่นตู้เกมผู้ใหญ่ไปเยอะละ มานั่ง ม้ารางรถไฟกันนะครับ เหมาะกับเด็กมากๆ
มินิครับ มินิครับ
เสร็จแล้วมินิก้ามายิงผีดิบนะครับ เด็กผู้ชายชอบยิงปืน ส่วนอาแจ้ไม่ชอบนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเล่นด้วย ตรงนี้ก็ยิงให้ถูก อ่า ตรงจุดไฟนะครับ พวกสัตว์ประหลาด พวกเด็กโคล่าก็จะขยับให้เราเห็นนะครับ เด็กน้อยยิงถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ดูท่าพี่แก <laughs> จากนั้นก็มาดูภาพยนตร์ อ่า ห้าดี กับ หกดี นะครับ แล้วก็ออกมาเล่นข้างนอกต่อ นี่ม้าหมุนน้อยของเด็ก มีเกมตกปลา เล่นมันทุกเครื่องที่มีให้เล่นนะครับ ยกเว้นเครื่องที่พังนะครับ เล่นไม่ได้ ทั้งพ่อแม่ลูกๆสนุกสนานกันทั้งบ้านเลยครับ มาก็สนุกครับ เตะอัดของ ระบายอารมณ์ <laughs> อันนี้เป็นโซนของเด็กน้อยนะครับ จะมีเครื่องเล่นอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับ มุมนี้ มุมนี้ก็เป็นมุมคิซูน่าบ้านเรานะครับ ปล่อยให้มิจิมิเข้าไปเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เด็กๆก็จะชอบเล่นแบบนี้มากๆเลย ส่วนผู้ใหญ่ก็ไปเล่นเครื่องเล่นของผู้ใหญ่ต่อ ด้านบนจะมี อ่า ละครใบ้นะครับ บางทีละครใบ้แสดงอยู่ เป็นละครตลก แล้วก็มีมัสคอตขายาวให้เราถ่ายรูปด้วยนะครับ ออกจากคิซูน่าก็มาเล่น เกมตู้กันต่อ อีกจุดหนึ่งที่เด็กๆชอบมากก็คือรถบัมป์เด็กนะครับ ก็เขาอนุญาตให้ผู้ใหญ่นั่งกับเด็กได้นะครับ โดยให้ผู้ใหญ่ดูแลนะครับ แต่ว่าห้ามให้เด็กหมุนพวงมาลัย แต่ว่าผมก็ให้มินิกหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเด็กเขาชอบ แล้วเราก็พยายามดูแลความปลอดภัยให้ ช่วยล็อกแขนเขาไว้ ไม่ใช่ครับ ล็อกลำตัวไว้ ไม่ให้เวลาชนแล้วไม่ให้เขากระแทกไปชนด้านหน้านะครับ ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นให้เด็กนะครับ ก็บัมกันใหญ่สนุกสนาน เล่นไปประมาณเกือบสิบรอบนะครับ หมดเวลาก็ไปต่อคิวใหม่